นก
อ่ะฮะ
ยุคนี้สมัยนี้ เอ็งว่าสิ่งมีชีวิตอะไรที่ไม่มีค่าวะ
หมู
เฮ้ย หมูมีค่าดิหมูแพง
เอาเหรออ่ะงั้นไก่
เอ้ย ไก่ก็มีค่า เพราะแต่ก่อนนี้เราซื้ออกไก่โลหกสิบหกสิบกว่าบาท ตอนนี้อกไก่เมื่อวานเราไปซื้อเท่าไหร่ร้อยหนึ่งมีค่า มีค่า
อ้าวงั้นอะไรอ่ะ
คนไงประชาชนอย่างเรานี่ไงไม่มีค่า
เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
อ่ะมึงไม่เห็นเหรอ น้ำมันขึ้น แก๊สขึ้น ข้าวของขึ้นหมด ใช่ไหมนี่ค่าไฟจะขึ้นอีกแล้ว นะ ถ้าประชาชนมีค่าต้องห่วงประชาชน นี่ไม่ได้ห่วงประชาชนเลยขึ้นแม่งทุกอย่างเลย แสดงว่าพวกเราไม่มีค่าไง จะอยู่ยังไงก็เรื่องของมึงไง เข้าใจยัง
เออเหรอ
นี่แหละ นี่แหละ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีค่าในยุคนี้คือประชาชนคนอย่างพวกเรานี่แหละ ถ้าคนอย่างพวกเรามีค่านะ
เออ
ของทุกอย่างจะต้องไม่ขยับขึ้นสูงจนจะอยู่กันไม่ได้แบบนี้ เข้าใจยัง
เออเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออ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 ไปคิดนะว่าใช่หรือไม่ใช่
อืม
เออคิดให้ดีนะอืม